ครับสวัสดีครับผมก็มาเจอผมลิปเตอร์ ISEEYou นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในหน้าต่างนะฮะหน้าต่างกิจกรรมนะฮะกิจกรรม Login สะสม buff ปาร์ตี้นะฮะในเดือนหน้านะฮะก็ช่วยๆหน่อยนะฮะเนื่องจากมันต้องใช้ ไอ ดี ที่เป็น Facebook หรือว่า Play ไอ ดี นะครับสำหรับคนที่มี ไอ ดี เอ่อ Play ไอ ดี อยู่แล้วนะก็สามารถ เอ่อร่วมสนุกกันได้เลยนะคลิกตรงนี้นะฮะร่วมสนุกกันได้เลยตรงนี้นะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่มีนะฮะไม่มีก็สมัคร หรือว่าไม่ก็ใช้ ไอ ดี Facebook ไปเลยก็ได้นะฮะร่วมกันสนุกกันหน่อยนะฮะผม ก็หนึ่ง ไอ ดี นะฮะร่วมกิจกรรมได้หนึ่งครั้งสงวนสิทธิ์นะครับผมอ่าฮะหนึ่งครั้งนะฮะกิจกรรมตั้งแต่สองมีนาหกสิบจนถึง สามสิบเอ็ด มีนานะฮะอืม ก็ วัดใจกันหน่อยนะฮะกิจกรรมเนี่ยให้ครบเต็มหลอดเนี้ย ใช้ ไอ ดี Facebook หรือว่า Play ไอ ดี ก็ได้นะครับร่วมด้วยช่วยกันนะ Login นะครับผม ก็กดปั๊บ เนี่ยฮะ มันจะขึ้น หน้าต่างมาประมาณนี้นะครับผม นะฮะ ให้เราอะทำการ Login นะฮะตอนนี้ start mission อยู่แค่นี้จากแค่นี้มาถึงแค่นี้ฮะคือยังไม่ถึงครึ่งเลยไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ซ้ำนะครับผมผมว่าเกรงว่าเออมันจะไม่ได้รับ buff ปาร์ตี้ในเดือนหน้าสิครับอุตส่าห์คอไปแม่ง คอแล้วแม่งมีข้อแม้กับกูอีกนะฮะก็ นะเราจะใช้การ Login ด้วย Play ไอ ดี ก็ได้นะฮะมันจะขึ้นมาแบบนี้นะฮะ นะ Play ไอ ดี นะฮะสำหรับคนที่ไปป่วนในบอร์ดเนี่ยมีแน่นอนนะผมผมก็มีนะฮะ ส่วนคนอื่นที่ไม่มีแบบง่ายๆเลยใช้ Login Facebook ฮะอ่าแบบนี้ประมาณนี้นะฮะก็หลายคนอาจจะเห็นชื่อผมแล้วเนี่ยชื่อผมนะฮะ ก็เรา Login ผมไม่ได้สมัครล็อก Login ได้เลยหรือเปล่า คือไม่ได้ไม่ดีแม่งตายเลยชิบหายครับไม่ไม่บรรลุแน่นะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้เราก็คงต้องลาไปก่อนนะกับผมลิมเตอร์ ISEEYou บ๊ายบายครับผม